แพทองธารชินวัตรครับขอเสียงดังดัง ดังดัง ดังดัง
วันนี้นะคะคนแดนไกลได้กลับมาอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจ
มาแล้วนะครับวันนี้
ของพี่น้องแล้วนะคะ
นะครับ นะครับปลาบปลื้มยินดีกันทุกคนนะครับเสียงดังๆเอาเสียงดังๆนะครับให้กับ
สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมผ่าน Facebook และ YouTube ของ The Standard ณ เวลานี้ค่ะขณะนี้นะคะเราอยู่ภายในงานอุปสมบทของ เดี๋ยว ของคุณเดี๋ยวสักครู่นะคุณผู้ชม
เรารักนายกทักษิณ
ของคุณสมิทธิพัฒน์หลีนวรัตน์นะคะซึ่งเป็นลูกชายของคุณกฤษดาหลีนวรัตน์นายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรีที่บริเวณลานเทศบาลตำบลธัญบุรีคลองเจ็ดนะคะที่ตำบลลำผักกูด อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะขณะนี้นะคะคุณทักษิณชินวัตรพร้อมด้วยคุณแพทองธารหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะกำลังจะขึ้นเวทีนะคะคุณผู้ชมซึ่งคุณผู้ชมบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณเวลานี้ค่ะก็มีมวลชนนะคะจำนวนมากที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะรวมถึงรอที่จะพบปะกับคุณทักษิณนะคะ ซึ่งขณะนี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็น คุณทักษิณนะคะก็กำลังจะเดินขึ้นเวทีนะคะ เดี๋ยวเรารับชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันค่ะคุณผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ซึ่งคุณทักษิณนะคะเดินทางมาถึงงานตั้งแต่เวลาช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะตอนนี้ก็คุณทักษิณกำลังที่จะเดินขึ้นเวทีนะคะเพื่อวันนี้เป็นประธานฉลองบวชให้แก่คุณ สมิทธิพัฒน์หลีนวรัตน์ค่ะ ตอนนี้นะคะครอบครัวของเจ้าภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณกฤษดาหลีนวรัตน์รวมถึงคุณ มนัสนันท์หลีนวรัตน์นะคะซึ่งเป็นสส พรรคเพื่อไทยเพียงคนเดียวของจังหวัดปทุมธานีก็อยู่บนเวทีเรียบร้อยแล้วคุณทักษิณในฐานะที่เป็นประธาน พิธีในวันนี้ก็กำลังจะเดินขึ้นเวทีค่ะในวันนี้เราก็จะเห็นนะคุณผู้ชมว่ามี ประชาชนนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ก็ต่างสวมเสื้อแดงนะคะแล้วก็ มีดอกไม้ค่ะคุณผู้ชมซึ่งดอกกุหลาบนะคะเพื่อที่จะมอบให้แก่คุณทักษิณค่ะเดี๋ยวเราดูภาพบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ
เคเล่ไม่น่าจะไหว ต้องพูดไปเพราะเสียงเพลงมันเข้า
เนี่ย ค่ะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวคุณทักษิณจะค่อยๆเดินขึ้นมานะคะตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณด้านหน้าเวทีค่ะเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นคุณทักษิณใกล้ๆนะคะสำหรับ คนที่รอชมภาพคุณทักษิณค่ะ คุณทักษิณปรากฏตัวนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่ สำนักงานอัยการสูงสุดค่ะได้นัดไปฟังคำสั่งคดีที่ ถูก กล่าวหานะคะว่าเป็นผู้ต้องหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองจากการให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะซึ่งเมื่อสักครู่นี้เมื่อช่วงเย็นช่วงที่คุณทักษิณมาถึงงานก็ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องราวต่างๆยืนยันนะคะว่าการ ยืนยันว่าในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ก็จะเดินทางไป สำนักงานอัยการสูงสุดด้วยตัวเองอย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชมซึ่งรายละเอียดต่างๆนะคะเกี่ยวกับคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่คุณทักษิณได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาก็เดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามได้บนเพจบนเว็บไซต์ของ The Standard ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมมีนอกจากคุณทักษิณแล้วก็ยังมีแกนนำของพรรคเพื่อไทยหลายๆคนเลยค่ะเท่าที่ฝนเห็นก็ไม่ว่าจะเป็นคุณแพทองธารชินวัตรนะคะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเป็นบุตรสาวของคุณทักษิณแล้วก็มีคุณชัยยาพรหมมานะคะเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขณะนี้คุณทักษิณก็เดินใกล้จะถึงเวทีแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยว ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวก็ขณะนี้ก็มีมวลชนนะคะ ตะโกน เรียกตะโกนบอกรักคุณทักษิณนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันแล้วเดี๋ยวคุณทักษิณจะขึ้นเวทีนะคะ
ขอเสียงดังๆอีกสักครั้งครับพ่อแม่พี่น้อง
คุณทักษิณ ได้พบปะกับประชาชนนะคะ นะคะคุณผู้ชมก็คนเสื้อแดงนะคะก็ประชาชนที่มาในวันนี้ก็ ต่างก็
ครับผม
มาร่วมงานในวันนี้ด้วยความ จำนวนมากนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ สวมใส่เสื้อสีแดงนะคะเป็น สัญลักษณ์บางคนใส่เสื้อ พรรคเพื่อไทยรวมถึงมีรูปของคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์อดีตนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกันเดี๋ยวคุณผู้ชมดูบรรยากาศนะตอนนี้นะคะคุณทักษิณกำลังจะเดินใกล้ถึงเวทีแล้วนะคะ นี่นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะคุณทักษิณออกงานนะคะ พบมวลชนจำนวนมากอาจจะเป็นครั้งแรกๆใน
พี่น้องคนปทุมธานีขอเสียงดัง
รอบๆหลายๆเดือนค่ะ
ข้างหลังขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว
เรารัก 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 ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านดรทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะ และอีกท่านหนึ่งสำคัญค่ะพี่ชันคะ
สำหรับการ การมาร่วมงานในวันนี้นะคะคุณทักษิณก็ได้ตอบคำถามของสื่อมวลชนเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมว่าการมาในวันนี้คือคุณมนัสนันท์หลีนวรัตน์นะคะซึ่งเป็นสสของพรรคเพื่อไทย คนเดียวของจังหวัดบุรีรัมย์เอ่อขออภัยจังหวัดปทุมธานีได้ เชิญคุณแพทองธารมาและขณะเดียวคุณแพทองธารก็ได้เชิญตนเองนะคะมาร่วมงานด้วยเช่นกัน คุณสมิทธิพัฒน์นะคะซึ่งเป็นผู้ที่ บวชในวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็เป็นลูกชายของคุณกฤษดาหลีนวรัตน์รวมถึงเป็นน้องชายของคุณมนัสนันท์หลีนวรัตน์ด้วยเช่นเดียวกัน ก็เป็น สำหรับครอบครัวหลีนวรัตน์เองก็เป็นครอบครัวการเมืองนะคะคุณผู้ชมคุณกฤษดาก็เป็น นายกเทศมนตรีตำบล ธัญบุรีส่วน ภรรยาคุณแม่ของคุณ สมิทธิพัฒน์ก็เป็นรองนายกเทศมนตรี นอกจากนี้ก็คนในครอบครัวก็ เป็นนักการเมืองกันเรียกได้ว่าเป็นนักการเมืองทั้งครอบครัวค่ะ คุณผู้ชมดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะคะก็มีมวลชนนะคะ คนอยากให้คุณผู้ชมเห็นภาพโดยรวมของวันนี้ทุกคนที่มาร่วมงานก็ส่วนใหญ่นะคะ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สวมใส่เสื้อสีแดงนะคะเพื่อแสดงออกอย่างชัดเจน ตอนนี้นะคะคุณทักษิณก็เดินทักทายมวลชนนะคะ คุณผู้ชมเสียงที่คุณผู้ชมได้ยินอยู่นะเวลานี้นะคะก็เป็นเพลงที่ขับร้องโดยคุณทักษิณเองแต่ผมไม่แน่ใจว่าชื่อเพลงว่าอะไรแต่ว่าจำเสียงได้ว่านี่คือเสียง
สวยงามครับ
บทเพลงจากอดีตนายกรัฐมนตรีที่ชื่อทักษิณชินวัตรค่ะ
สวยๆหน่อยเอาขึ้นมาเลย
เมื่อ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่าบนเวทีนี้นะคะก็
แสงนี้เป็นแสงแรงบันดาลใจครับ
คุณเป็นภาพของคุณทักษิณที่อัดเพลงนี้ด้วยตัวเองค่ะ
สำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับวันนี้
ก็ถือว่า
พบกับ อดีตนายกรัฐมนตรีตลอดกาลอยู่ในดวงใจของพี่น้องประชาชน
เป็นอีกหนึ่งอีเวนต์ทางการเมืองที่
ทั้งประเทศครับท่านนายกทักษิณชินวัตรครับ
น่าสนใจค่ะคุณผู้ชม คุณทักษิณกำลังจะขึ้นเวทีนะคะ ก็มี
ครับท่านใดมี
ประชาชนนะคะ
ชูขึ้นมาเลยนะครับ
ได้ร่วมกันเปิด
ชูขึ้นมาเลยครับ แล้วก็เปิดแฟลชนะครับ
แฟลชจากโทรศัพท์มือถือนะคะ
เปิดนะครับไฟโทรศัพท์ครับเปิดขึ้นมาครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นแสงแห่งการต่อสู้
ครับ
นะคะแสง
แสง
เพื่อมีส่วนร่วมใน
การรอคอยด้วย
การรอคอยการต่อสู้และแสง
ค่ะ
บทเพลงของคุณทักษิณค่ะก่อน
ความ
ค่ะ
ที่คุณทักษิณจะขึ้นเวทีนะคะ
เปิดได้เลยครับเปิดมาเลยครับเปิดให้สว่างครับเปิดให้สว่างครับ
เป็นการต้อนรับคุณทักษิณขึ้นเวทีค่ะ
เอาละค่ะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะดังๆนะคะ ดังอีกดังอีก ดังอีกดังอีก
เดี๋ยวคุณผู้ชม รอสักครู่นะคะภาพที่คุณผู้ชมเห็น ในวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็
วันนี้นะคะประธานในพิธีนะคะ
นอกจากคุณทักษิณแล้วนะคะ
ท่านดรทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะและก็ยังมีคุณอุ๊งด้วยนะคะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
คุณทักษิณ งานบวชในวันนี้นะคะนอกจากมีคุณทักษิณเป็นประธานในงานแล้ว
พร้อมด้วยรัฐมนตรีนะคะและก็สสหลายท่านในค่ำคืนนี้ค่ะ
สำหรับศิลปินที่จะขึ้นในวันนี้ก็คือคุณลำไยไหทองคำค่ะ
ของหน้าของตานะคะที่จังหวัดปทุมธานีแห่งนี้นะคะพี่น้องประชาชนขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอดีตนายกรัฐมนตรีในดวงใจของคนไทย
ตอนนี้คุณคุณทักษิณขึ้นเวทีแล้วนะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะได้ยินคุณทักษิณ พูดบนเวทีต่อหน้ามวลชน
ทักษิณชินวัตรค่ะ
คนเสื้อแดงนะคะซึ่งมาในวันนี้มีโต๊ะจีนกว่า สามพัน โต๊ะค่ะคุณผู้ชม
เรารัก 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 ขอเสียงดังๆด้วยค่ะ
ซึ่งบนเวทีนะคุณผู้ชมก็คุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็อยู่บนเวทีด้วยนะคะเดี๋ยวเรา
ครับ อ่ะชื่นใจไหมฮะชื่นใจขอเสียงดังๆดังๆอีกสัก
ติดตามบรรยากาศไปพร้อมๆกันเดี๋ยวฝนจะให้คุณผู้ชมฟังเสียงของคุณทักษิณนะคะว่าวันนี้ท่านจะมา
ครั้งหนึ่งครับ
พูดอะไรบนเวทีบ้างนะคะ
ให้หายชื่นใจกันนะครับ วันนี้ครับ ก็เป็นเกียรติอีกวันหนึ่งเป็นอีกประวัติศาสตร์ของวันหนึ่งของพี่น้องชาวธัญบุรีและก็ของคนจังหวัดปทุมธานีนะครับ พระท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรนะครับ วันนี้ฟังเพลงแล้วผมก็น้ำตาจะไหลเหมือนกัน
ค่ะเป็นความซาบซึ้งนะคะและเชื่อว่าหลายๆคนก็รู้สึกไม่แตกต่างจากเราในวันนี้
นะฮะ ใช่ครับ
เราจะเข้าสู่ช่วงพิธีการเลยนะคะ
ครับผม
ซึ่งวันนี้นะคะได้รับเกียรติจาก แขกผู้มีเกียรติทุกท่านและรวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่บนเวทีในวันนี้ถือว่ายิ่งใหญ่จริงๆในรอบหลายๆปีนะคะหลายคนน้ำตาไหลจะพาเราน้ำตาไหลไปด้วยนะคะนะคะวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะก็จะขอเอ่อเรียนเชิญนะคะวันนี้คนเชิญพวงมาลัยนะคะเป็นรองนางงามอันดับสองนะคะวันนี้ให้เกียรติมาเชิญพวงมาลัยในวันนี้เพื่อจะให้ท่านดรทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้คล้องพวงมาลัยนะคะให้กับเจ้านาคนะคะแล้วก็ร่วมกล่าวอนุโมทนาบุญนะคะให้กับเจ้านาคแล้วก็ได้กล่าวพบปะกับประชาชนเล็กน้อยด้วยค่ะ เชิญค่ะท่านคะ
ครับเชิญครับขอเสียงปรบมือดังๆครับผม
ค่ะคุณผู้ชมคุณทักษิณก็ได้คล้องพวงมาลัยให้กับ นาคนะคะ ก็คือ
ครับและลำดับต่อไปนะครับ
คุณสมิทธิพัฒน์หลีนวรัตน์ค่ะ
นะครับก็ขอเรียนเชิญคุณ แพทองธารชินวัตรครับ
เดี๋ยวฝนจะให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศนะคะ
นะครับของพวงมาลัยนะครับเพื่อเป็นเกียรติให้กับเจ้านาคนะครับเจ้านาคนะครับ หลังจากนั้นก็กราบเรียนเชิญท่านนายกทักษิณนะฮะอดีตนายกทักษิณชินวัตรนะครับ กล่าวให้โอวาทและอวยพรนะครับสำหรับพ่อนาคและก็พี่น้องประชาชนครับ
ท่านนายกเบี้ยวและครอบครัวท่านสสฟุก แล้วก็นาคน้องพีท พี่น้องเราจังหวัดปทุมธานีที่เคารพทุกท่าน วันนี้ผมกับน้องอิงหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้รับเกียรติจากท่านนายกเบี้ยวกับสสฟุก ให้มาร่วมงานฉลองนาค คือน้องพีทวันนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ ผมตกใจก็คือว่า เป็นงานบวชแรกที่ผมมาร่วม นับตั้งทั้งชีวิตไม่ใช่เฉพาะคราวนี้ เป็นงานบวชที่ยิ่งใหญ่มาก มีพี่น้องมาร่วมเยอะโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องชาวเสื้อแดง ของปทุมธานีผมได้ข่าวอยู่ตลอดเวลาว่า พี่น้องเสื้อแดงปทุมธานีเนี่ยแข็งแรงมาก ผมกลับมาแล้วนะ พี่น้องชาวเสื้อแดงก็ต้องกลับมาอยู่ด้วยกันนะ ก็ผมซาบซึ้งครับเมื่อกี้เดินผ่านไป หลายคนก็กอดผมร้องไห้ นึกไม่ถึงว่าผมจะกลับมา บางทีผมก็นึกไม่ถึงกันว่าตัวเองจะได้กลับมา ก็ การ กลับมาครั้งนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ ผมเป็นที่บุญคุณ หลายๆท่านโดยเฉพาะยิ่งๆคนที่ไม่เคยลืมผม ไม่ว่าจะเลือกตั้งกี่ครั้งก็ไม่เคยลืม ผม ก็คิดว่าผมจะตอบว่าแทนบุญคุณพี่น้องประชาชนไทยประเทศไทยและพระเจ้าอยู่หัวของเราอย่างไร เพราะว่าผม ถือว่าชีวิตที่เหลือเนี่ย มันเป็นกำไรของชีวิต ก็อยากจะทำให้มันเป็นประโยชน์ ต่อพี่น้องประชาชนบ้านเมืองแล้วก็สถาบันให้มากที่สุด วันนี้ก็ ดีใจ ที่ ท่านนายกเบี้ยว ซึ่งก็ พบปะกันบ่อยๆ และในที่สุดหลังจากที่ เอาพาลูกชายเป็นสสหนึ่งเดียวของเพื่อไทยในปทุม ในปทุมธานีแล้วเนี่ย วันนี้ก็ทำบุญครั้งใหญ่ ได้บวชลูกชาย อีกคนหนึ่งคือน้องพีท ผมคงจะ ให้โอวาทเล็กน้อย กับน้องพีท ว่าการบวชครั้งหนึ่งเนี่ย ขอให้ได้หลักธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าออกไป เพราะเป็นหลักที่ดีที่สุดของการดำรงชีวิต ผมไปอยู่เมืองนอกสิบเจ็ดปี โดนยัดข้อหาทุกอย่าง โดนทุกรูปแบบ ถ้าผมไม่มีธรรมะ ของพระพุทธเจ้า ผมก็คง ตอมใจ หรือไม่ก็ฆ่าตัวตาย ซึ่งมัน คนคนหนึ่งเนี่ย ผมว่าไม่มีใครโดนมากเท่าผม แล้วล่าสุดจะมีควันหลง อีกแต่ก็สบายมากตอนนี้ ก็ อยากให้น้องพีทเนี่ย ได้เรียนธรรมะของพระพุทธเจ้าให้มากๆ ไม่ต้องไปสนใจเรื่องของ มูทั้งหลาย หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ดีที่สุด แม้กระทั่งร้อยกว่าปีที่แล้ว ไอน์สไตน์ยังบอกว่า ศาสนาที่มีหลักวิทยาศาสตร์ จะเป็นทำเป็นหลักเอ่อจะเป็นศาสนาที่ ยืนยง แล้วศาสนาที่มีหลักวิทยาศาสตร์มากที่สุด คือศาสนาพุทธ พระพุทธเจ้าได้สอนหลายๆอย่าง ถ้าเราอ่านยิ่งอ่านยิ่ง ยิ่งลึกซึ้ง เราจะมีทำให้เรามีหลักในการดำรงชีวิตได้อย่างดี เจออะไรเข้ามาก็สู้ได้ นะครับวันนี้ก็อยากให้ นาค ได้ ใช้เวลา ในการบวชนั้นเนี่ย ให้ ได้ สัจธรรมแห่งชีวิต และเมื่อสึกมาแล้วจะเป็นนักการเมืองก็ดี จะมาทำงานช่วยที่บ้านก็ดี จะทำด้วยความเข้มแข็งเพราะเรามีหลักที่แน่น นะครับ ก็พี่น้องชาวปทุมธานีทุกท่านแขกผู้มีเกียรติที่อยู่ที่นี้ทุกท่านข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ผมขอผมเป็นคนศาสนาพุทธ ขอฝากศาสนาพุทธไว้กับพวกเราทุกคน ช่วยกันรักษา โดยเฉพาะยิ่งรักษาหลักธรรมของพระพุทธเจ้า นะครับ ก็ขอให้ทุกคน ได้หลุดพ้น จาก ทุกภัยทั้งหลาย เพราะพระพุทธเจ้าที่บวช ก็ทรงต้องแสวงหาความหลุดพ้น เพราะฉะนั้นถ้าคนไทยเรายังวังวนอยู่กับเรื่อง ไม่เป็นเรื่องเราก็ไม่หลุดพ้น ก็อยากให้ทุกท่าน ได้หลุดพ้นด้วยการดำรงหลักธรรมของชีวิต แล้วก็สู้ไป แล้วในฐานะที่ ผมมีลูกสาวเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เราก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้ประเทศเราเจริญรุ่งเรืองต่อไป นะครับเพื่อให้พี่น้องคนไทยทำหากินได้ อย่าง มีความสุขเหมือนตอนที่ ผมทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีตอนนั้น ก็ขออวยพรให้ ขออนุโมทนาบุญ กับครอบครัว หลีนวรัตน์ ทุกคนครับให้มีความสุขมากๆกับสมกับการที่ได้ทำบุญใหญ่ครั้งนี้ แล้วก็ขอให้ นาคเรา ได้บรรลุธรรมให้มากที่สุดนะครับขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณมากครับ
ค่ะคุณผู้ชม
ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอดีตนายกรัฐมนตรีตลอดกาลของประเทศไทยครับพระท่านดรนายกทักษิณชินวัตรครับ และก็อีกด้านหนึ่งครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับคุณแพทองธารชินวัตรครับ ดังๆให้ดัง
ดังๆค่ะดังๆค่ะ ดั
ให้ดัง
งๆ ขอเสียงพี่น้องคนเสื้อแดงดังๆเรารัก
ให้ดัง
เรารัก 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 ขอเสียงดังๆค่ะ ขอเสียงดังๆนะคะพี่น้องคะขอเสียงดังๆค่ะปรบมือดังๆค่ะ
คุณผู้ชมคะบรรยากาศที่ งานบวชที่บริเวณลาน เทศบาล ตำบล ธัญบุรีนะคะก็ขณะนี้ก็มีการจุดพลุเพื่อเฉลิมฉลองให้กับการอุปสมบทของในครั้งนี้ค่ะอย่างยิ่งใหญ่นะคะคุณผู้ชมภาพบรรยากาศคุณทักษิณก็ขณะนี้ก็ได้ลงจากเวทีแล้วนะคะแล้วก็
แล้วไปอยู่ตรงนู้นไป
แล้วก็กำลังจะลงมาทักทายกลุ่มคนเสื้อแดงนะคะอย่างเมื่อสักครู่นี้ค่ะคุณผู้ชม คุณทักษิณเองก็ได้กล่าวนะคะหลายๆ keyword ที่มีความเกี่ยวข้องกับคนเสื้อแดงค่ะ โดยเฉพาะประโยคที่ระบุว่าตนวันนี้ตนเองกลับมาแล้วนะคะคุณผู้ชมผู้ขนาดนี้ก็ค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่นะคะเป็นการเฉลิมฉลองให้กับงานอุปสมบทในวันนี้ค่ะ
ขอ แม่ทองธารชินวัตรนะครับ ดังๆปรบมือหัวเราะให้กล้องเลย
เป็นสัญญาณบอกเลยนะคะว่าปทุมธานีของเราจะดังแบบพลุแตกเลยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ขอเสียงดังๆหน่อยแล้วคนปทุมธานี
ดังๆเลยครับดังๆเลยครับเอาเลยดังๆ
โอ้โห ยิ่งใหญ่มากๆ
ขณะนี้คุณทักษิณก็ได้ลงจากเวทีแล้วนะคะกำลัง
เรียกว่าอะไร หลายคน
ทักทายกับ
โทรมาบอกไลน์มาบอกบอกว่า
มวลชนคนเสื้อแดงค่ะคุณผู้ชม
งานนี้ยังไงก็ต้องมาให้ได้แม้จะเป็นจังหวัดใกล้เคียงปทุมธานีก็ตาม
เมื่อสักครู่นี้ keyword อย่างที่ฝนรายงานไปเมื่อสักครู่นี้คุณทักษิณนะคะก็
ก็จะขอมา
ฝนจะ recap อีกครั้งหนึ่งสิ่งที่คุณทักษิณพูดบนเวทีนะคะโดยเฉพาะการกล่าวกับคนเสื้อ
ที่โทรเข้ามาแต่เราไม่ไม่หวั่นไม่ไหวต้อง ไม่กล้ารับเพราะเยอะแยะมากมายเลย
บอกว่า
แดง
รอ
นะครับ
ใน
วันนี้มานานแล้ว
ใช่ครับ
บนเวทีที่มีมวลชนมากมายขนาดนี้นะคะก็กล่าวว่าตนเอง
และวันนี้หลายคนก็
ครับเก็บภาพความจำและภาพแห่งความคิดถึง
นั้นกลับมาแล้วผมกลับมาแล้วพี่น้องคนเสื้อแดงก็ต้องกลับมาอยู่
ค่ะ
นะครับวันนี้
ด้วยกันนะคะแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งใน คนเสื้อแดงค่ะแล้ว
วันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็
ไม่ต้องไปที่ไหนแล้วครับคนแดนไกลอยู่ใกล้เราแล้ว
หลายๆคนเมื่อครั้งที่ตนเองเดินก่อนขึ้นเวทีเนี่ยก็รู้สึกซาบซึ้ง
ใช่ค่ะ
นะครับ
มากๆนะคะหลายคน
วันนี้มากันทั้งทั้งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณแพทองธารชิน
เดินมากอดและร้องไห้และพร้อมบอ
ค่ะ
วัตรคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับมากันพร้อมมา
กว่าไม่คิดว่าตนเองจะกลับมาซึ่งตนเองก็คิดเหมือนกันว่า
วันนี้อยู่ใกล้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับไม่ต้องห่วงครับ
จะได้กลับมานะคะ แล้วก็การกลับ
วันนี้
นะครับ
มาครั้งนี้ก็ถือว่า
ค่ะวันนี้ความ
มาแล้วอุ่น
เป็น
คิดถึง
ใจ
หนี้บุญคุณ
ความคิดถึงเดินทางมาถึงจังหวัด
อย่างยิ่งใหญ่
ครับ
ปทุมธานีแล้ว
นะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
แล้วก็ขอขอบคุณคนเสื้อแดงที่ว่าไม่ไม่ว่า
และเชื่อว่าหลังจากนี้จะเดินทางไปอีกหลายๆจังหวัดด้วย
ใช่
กี่ครั้ง
นะ
ครับผม
นะคะก็ไม่คือ
คะในประเทศไทย
นะครับ
ไม่เคยลืม
ของเรา
ครับเราดูบรรยากาศกันไปนะครับ
ตนเองเลยตนเองก็อยากที่จะตอบแทนประชาชนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
นี่นะคะ
ชมบรรยากาศอย่างนี้
โอ้โห
อย่างสุดความสามารถค่ะคุณผู้ชมแล้ว
เป็นประวัติศาสตร์
กองทัพนักข่าวก็เยอะมากเลย
ก็ อยากที่จะ
ใช่
ทีเดียว
ทำให้ประชาชนนั้น
ครับผม
กลับมาอยู่ดีกินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ดังๆค่ะเรารัก เรารัก เรารัก เรารัก
ขอทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ
เรารักดังๆ
คุณทักษิณกำลังจะเดินกลับนะคะคุณผู้ชม
ขอเสียงดังๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเราดูบรรยากาศนะคะตอนนี้ก็กำลังเดินแล้วก็ทักทายประชาชนนะคะ
ครับบรรยากาศอย่างนี้นะครับ ดูแลกันถ่ายรูปกันไว้นะครับครั้งหนึ่งในชีวิตครับ สิบเจ็ดปีที่ผ่านมานี่นะครับ นี่แหละครับ ทำไมครับ
คุณทักษิณกำลังพบปะแล้วก็
นี่คือนายกรัฐมนตรีตลอดกาล
เตรียมที่จะเดินทางกลับ
นะครับของคนไทยทั้งประเทศ
ซึ่งก็ได้พบปะคนเสื้อแดงนะคะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปรวมถึง
นะครับ อะไรเนี่ยครับ ไปที่ไหนก็มี
รับ
ค่ะ
แต่พี่น้องประชาชนชาว
ของที่ระลึกค่ะ
มารอรับมารอ นะครับมารอรับมารอดูรอชมรอได้สัมผัสจริงๆนะครับ
ค่ะ พี่น้องคนปทุมธานีบอกว่า จะได้เห็นกันไหมวันนี้อยากมาวันนี้ได้เห็นแล้วนะคะ
ครับ เนี่ยครับบรรยากาศเราดูฮะเราดูกันในจอก็ได้นะครับท่านใดอยู่ข้างหลังข้างหลังนะครับ
ก็มีแกนนำหลายๆคนนะคุณผู้ชม
มองที่จอตรงนี้ก็ดีนะฮะ แล้วก็ถ้ามองแล้วมีความ
ก็คุณทักษิณก็เซลฟี่นะคะ
คิดถึง นะครับมีความรักพระท่านนายกทักษิณโคตรเสียง
ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับมวลชนคนเสื้อแดงค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็จะได้เห็นภาพนะคะ
ดังอีกดังอีก
ดัง
มีแกนนำหลายๆคนของพรรคเพื่อไทยที่
ไอ้ดังไอ้ดัง
เดินประกบเลยนะคะคุณผู้ชม
เรารัก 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 ขอบคุณครับแม่เสียงอย่างนี้นะครับเราต้องร้องให้ก้องตลอดไปและตลอดกาล
ซึ่งก็คุณทักษิณบางช่วงบางตอนนะคุณผู้ชมก็ทั้งถ่ายภาพโอบกอดนะคะกลุ่มคนเสื้อแดงค่ะ
เป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์ของคนปทุมธานี
เดี๋ยวเราดูบรรยากาศ
ใช่ครับ
นะคะในวันนี้นะคะจัดยิ่งใหญ่จริงๆที่ธัญบุรี
ตรงนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ตำบลธัญบุรี
ใช่ครับ
นะคะจัดโดยนายกเบี้ยวนะคะ
ฮะ
แล้วก็สสปุ๊กด้วยนะคะเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ประจำจังหวัดในเดือนนี้ก็ว่าได้นะที่ว่าวันนี้ก็ใช้ได้นะพี่ชัดนะ
ใช่ครับเป็นประวัติศาสตร์
ใช่ค่ะ
นะครับ และพร้อมกับเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านนะเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยนะครับที่มาแสดงพลังกันวันนี้นะครับ
เดี๋ยวอีกครู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมก็ขณะนี้คุณทักษิณเองก็เดินพบปะกับมวลชนคนเสื้อแดงอย่างทั่วถึงเลยนะคะ
เราดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับดูบรรยากาศ
ดูแล้วก็รู้สึกว่า โอ้โหอิจฉาคนข้างล่างมากเลย
ใช่
เรา มีโอกาสไปเซลฟี่เหมือนกัน
ใช่ครับ
วันนี้ไม่ได้มีแค่ท่าน ดรทักษิณชินวัตรหรือว่าคุณอิงนะคะ
ครับ
ยังมีรัฐมนตรีด้วยนะคะ
มาหลายท่านเลยนะฮะมากันหลายๆท่านนะ
หลายๆท่านแล้วก็รวมถึงสส
ซึ่งบรรยากาศณเวลานี้ก็เป็นการส่งคุณทักษิณกลับบ้านนะคะคุณผู้ชมก่อนที่จะเดิน
เพื่อไทย ก็ ผู้สมัครของเพื่อไทยพี่น้องคน
ใช่ครับ
ทาง
การเมือง
กลับ
ใช่ครับ
ที่รักพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นพี่น้องคนเสื้อแดงด้วย
หลังเสร็จสิ้นภารกิจการเป็น
ใช่ครับผม
วันนี้ครบเลย
ประธาน
ครับมากันครบพระครบถ้วนนะวันนี้
นะคะ
นะครับก็เรียกว่าครบถ้วนนะครับแล้วก็บอกว่าราบรื่นไปด้วยดีนะครับกับงานอุปสมบทน้องพีทนะครับ แต่วันนี้ก็เรียกว่าแรงบุญแรงใจ
ค่ะ
นะครับมากันเขาเรียกว่ามากันเต็มพิกัดเลยนะครับแล้วก็แรงบุญทั้งแรงใจแรงความคิดถึงแรงความห่วงความหาแรงอาวรณ์ นะครับนี่คือเป็นสิ่งที่เราคิดถึงกันมานาน
ค่ะ แต่แปลกใจมากนะคะพี่ชันคะ
นะครับ
พอรู้ว่าเป็นงานบุญในวันนี้ส่วนใหญ่ต้องใส่ชุดขาวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่ได้นัดกันนะคะเขารู้ได้อย่างไรว่าต้องใส่สีแดงคะ
ครับ ก็บอกแล้วนะครับว่าสัญลักษณ์ก็รู้กันอยู่
เออ
เห็นเห็นกันอยู่นะครับว่า ถ้าบอกว่ารักใครเมื่อกี้รักใครรักใคร
ค่ะคุณผู้ชม
รักใคร เห็นไหมฮะ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือบรรยากาศงานบวชนะคะ
ถ้ารักท่านนายกทักษิณก็ต้องเสื้อแดงมานะฮะ
ซึ่งวันนี้คุณทักษิณก็เดินทางมาเป็นประธานค่ะ
นายกเบี้ยวด้วยไหม
ซึ่งเป็นเกียรติแก่ครอบครัวของหลีนวรัตน์นะคะซึ่งก็เป็นครอบครัวของคุณกฤษดาหลีนวรัตน์นายกเทศมนตรี
อ่านเห็นไหม นะด้วยนะ นะ ท่านนายกนายกเบี้ยวบอกไม่ได้เดี๋ยวดังกว่านี้
ตำบลธัญบุรีที่จังหวัดปทุมธานีค่ะคุณทักษิณนะคะก็ได้ขึ้นเว
เดี๋ยวดังกว่านี้ แค่นี้ก็แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับนายกเบี้ยว
ได้ขึ้นเวทีพร้อมที่จะกล่าว
นะครับ
ถ้าหากว่าท่านใดนะคะที่อยู่บริเวณด้านนอกเนื่องจากว่า
โดยมี keyword ที่สำคัญที่พูดกับคนเสื้อแดงนะคะ
ฮะทั้งประเทศ
วันนี้
ไม่ว่าจะเป็นการ
แล้ว
คนเยอะมากๆนะคะ
พูดว่าตนเอง
ฮะ
อาจจะไม่ได้อยู่ในงานแล้วได้เห็นบรรยากาศแบบใกล้ๆนะคะ
นั้นกลับมาแล้วแล้วก็ขอให้คนเสื้อแดงนั้นกลับ
ครับ
สามารถที่จะมองจอมอนิเตอร์จากด้านนอกได้นะคะ
มาอยู่ด้วยกันค่ะ แล้วก็
ใช่
วันนี้กล้องทุกตัวนะ
ขอบคุณคนเสื้อแดงนะคะไม่ว่าการ
ครับ
คะจับภาพทุก
เลือกตั้งกี่ครั้งก็สนับสนุนตนเองมา
อิริยาบถ
ใช่
ตลอด
ทุก
ครับ
โดยจากจากนี้นะคะหลังจากที่ได้กลับมาในประเทศไทยแล้ว
บรรยากาศของความคิดถึงนะคะ ให้ทุกท่านได้เห็นกัน
นี่ฮะ
ก็
เห็น
จาก
ขอที่จะทำ
ทั้งรอยยิ้ม
ใกล้ๆกันเห็น
ประโยชน์
นะคะ
กันชัดๆนะ
ให้กับประชาชนแล้วก็พระบาทสมเด็จ
ให้หายคิดถึงกันเลยทีเดียวในวันนี้
ฮะ
พระเจ้าอยู่หัวนะคะให้ประชาชนนั้นอยู่ดีกินดีค่ะคุณผู้ชม
นะคะ
ครับเราชมบรรยากาศนี้หาชมไม่ได้นะครับเราดูกันนะใกล้ชิดใกล้ชิดวันนี้
แล้วก็อวยพร ให้แก่ครอบครัวหลีนวรัตน์นะคะที่ได้ทำบุญครั้งใหญ่ด้วยการบวชลูกชายนะคะ
กลับไปบ้านเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องกลับไปบ้านให้คนใกล้ตัวให้ได้รู้ได้รับทราบรับทราบรับชม
ก็ และนี่คือบรรยากาศที่ตำบลเทศบาล
นะครับวันนี้มาพร้อมท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วยค
เทศบาลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่ง
ุ
ค่ะ
นัยยะทางการเมืองที่สำคัญนะคะ
ณแพทองธารชินวัตร
ค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้ขอบคุณคุณ
นะครับ
มีน้องๆบอกคุณอิงน่ารักมากตัวจริง
ผู้ชมที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ
ครับใช่ครับ
เอฟซีเยอะมากนะคะ
ครับ
สวยมากนะคะโอ้โห หลายคนบอกวันนี้รอคอยได้เห็นหมดเลยนะคะดีใจ
นี่แหละครับ ได้เห็นแล้วครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะได้เห็นอะไรสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยของเรา
รวมถึงจังหวัดปทุมธานีด้วย
รวมจังหวัดปทุมธานีด้วยแล้วก็จังหวัดใกล้
นะคะ